แล้วก็ดูสภาพว่าเออควรเปลี่ยนก็เปลี่ยน มันเหมาะคือแต่ว่าพวกเราอ่ะโอ้ใส่จนยุ่ยอะฮะไอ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 เนี่ยแล้วน้ำยานี่ทำไมมันไม่ดีเลยมันไม่มีฟองเลยเนี่ยเออคือมันมันหมดสภาพอ่ะ
อย่างอื่นเปลี่ยนได้เมียเปลี่ยนไม่ได้
แต่ไอ้ลอตเตอรี่ที่อยากไปไปตัวยี่สิบล้านเนี่ยแปดสิบบาทน่ะเดือนหนึ่งกี่ครั้งนะ
คนละสองคนละสอง
กี่ชุดกี่ชุด
พอ
เคยทำค่ะที่รู้เนี่ยประสบการณ์ตรงเลย
คนละสอง
แต่ถ้าเราใส่ใจนะคะ
แม่หัวปีแววนรบานประมาณสอง
เงินเราจะมีคุณค่ามากขึ้น เรื่องของเรื่องคือชอบกินปลาไข่ปลาอื่นไม่ทำถ้าปลาไข่อร่อยแกงใส่ขมิ้นเมื่อก่อนนะแล้วก็หนูก็ผ่าปลาไข่ผ่าปลาไข่ปลาก็ดิ้นแดกๆเอ๊ะจะบาปไหมว่าเราเอ๊ะจะบาปไหมว่าเราเราก็ไม่รู้เออมันเป็นอาหารของเราเขาว่ามาอย่างนี้เราก็ทำทำแต่เชื่อไหมว่าคุณทำอะไรคุณจะได้อันนั้นเนี่ยพอเราไปผ่าท้องเราเข้าใจเลยว่าทำไมเราต้องผ่าท้องอ่ะก็เรากินปลาไข่ไง ทำไมเราไม่ผ่าไส้ติ่งอ่ะ ไงกรรมมันคือไข่ไงคือเกี่ยวกับลูกเขาอ่ะลูกเขาเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนตัวที่อยู่ในท้องอ่ะเพราะฉะนั้นพอโดนผ่าปุ๊บเราถึงเข้าใจเลยว่าเออเขาทุกคนน้ำยาล้างจานนะคะมันมันมัน มันมีผลกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนใช่ไหมคะพอเราไปทำแล้วการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนเนี่ยนะคะจะทำให้เรารู้จักฐานะ ของเราจริงๆค่ะ มัน หนูหนูก็ทำนะคะแล้วก็จะมีปัญหากับพ่อบ้านนะคะบอกไว้อย่างหนึ่งก่อนเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยลงรายละเอียดให้เราเขาเขาบอกว่าเราจู้จี้เนาะ และที่ที่เขาว่าเราเพราะว่าพอเขาเขียนให้เราบอกฮ่าวันนี้กินเหล้าไปตั้งสองขวดเหรออย่างเงี้ยเราจะรู้ข้อมูลนะถ้าเรารู้อะไรแล้วเขาลงให้เราก็ขอบคุณแล้วไม่ต้องไปว่าอะไรเขาขอให้เขาเก็บข้อมูลให้เราก็พอแล้วค่ะเพราะว่ามันจะไปทะเลาะกันในบ้านนะคะแต่การที่เราลงลงลงไปแล้วเราก็จะเห็นว่าอ๋อในบ้านเราอ่ะค่าใช้จ่ายเราเราจะเป็นคนแบบไหนชอบกินเหล้าชอบกินขนมชอบแต่งตัวชอบอะไรเราจะเห็นเลยว่าบุคลิกเราเป็นแบบไหนอะค่ะมันจะชัดเจนจะรู้จักตัวเองดีวันนี้จะมาลดรายจ่ายในครัวเรือนและลดการใช้สารเคมีลงนะคะ เราก็จะเห็นว่าอ๋อในบ้านเราอ่ะค่าใช้จ่ายเราเราจะเป็นคนแบบไหนชอบกินเหล้าชอบกินขนมชอบแต่งตัวชอบอะไรเราจะเห็นเลยว่าบุคลิกเราเป็นแบบไหนอะค่ะมันจะชัดเจนจะรู้จักตัวเองดีวันนี้จะมาลดรายจ่ายในครัวเรือนและลดการใช้สารเคมีลงนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะก็จะมีตัวนี้เป็นสูตรครัวเรือนนะคะอ่าลดลดการใช้เคมีลงตัวนี้เรียกว่า เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ คือตัวที่ทำให้เกิดฟองเรียกว่า เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ เอ็น เจ็ดสิบ คือตัวที่ทำให้เกิดฟองตัวนี้ความเข้มข้นของการอ่าของ ของการชะล้างไขมันอยู่ที่ความเป็นกลางนะคะมันจะไม่เข้มข้นมากไม่จะไม่ไม่แรงกับผิวก็ได้นะคะใช้อาบน้ำสระผมอะไรอย่างนี้ได้นะคะใช้กับตัวได้นะคะความเข้มข้นอยู่ที่เจ็ดสิบแล้วมันจะมีอ่อนกว่านี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เราทำเองเราจะรู้จักข้อดีของการพึ่งตนในการทำเองเราจะรู้จักว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างนะคะตัวที่หนึ่งเรียก เอ็น เจ็ดสิบ ซึ่งเป็นสารเคมีนะคะ ตัวนี้ตัวที่สองเกลือนะคะเกลือที่เราทานทุกวันเนี่ยค่ะตัวที่สามก็จะเป็นน้ำหมักนะคะตัวน้ำหมักกับน้ำด่าง น้ำด่างนี่นะคะเราได้มาจากการ เนี่ยค่ะ อันนี้เราจะมีพิเศษผลิตภัณฑ์พิเศษนะคะ ตัวนี้เรียกว่าผงขัดหม้อนะคะ ผงขัดหม้อนี่ใช้ดีใช้ดีกว่า ดีกว่าฝอยเหล็กอะค่ะ ขัดหม้อฝอยเหล็กเวลาขัดหม้อมันจะกินเนื้อหม้อเรา ค่ะ ค่ะ คือเอาไปร่อนก่อนเนาะขี้เถ้าค่ะ ผงที่ผงขัดหม้ออย่างดีใช้มาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะค่ะ แล้วเราเอาไปร่อนก่อนเพื่อไม่ให้เศษไม้ ที่มันไหม้ไม่หมดตะปูที่อยู่ใน ไม้ในถ่านอย่างนี้ใช่ไหมคะร่อนออกมาอย่างนี้เราก็ปลอดภัยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำน้ำด่างเราเอาผงขัดหม้อนี่นะคะ แล้วเป็นการกำจัดขยะในครัวเรือนด้วย ในบ้านเราสิ่งแวดล้อมในบ้านเราก็จะดีขึ้น ค่ะ
ถ้างั้นเอาไปทำด่างห่อข้าวต้มได้ไหม
อันนี้ไม่ได้ค่ะนี่ใช้ช้อนล้างข้าวต้มจะใช้หัวหัวกล้วยเนี่ยค่ะ หัวหัวเนี่ยพวกเนี้ยพวกค่ะ
โทษนะคะแต่แช่น้ำใสหนึ่งอ่างค่ะตอนนี้ทำ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ พอเรานำพอเราจะทำน้ำด่างอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็เอานำผงที่เราร่อนมาแล้วเนี่ยค่ะ ใส่หนึ่งในสี่อันนี้คือหนึ่งส่วนเนาะแบ่งครึ่งเป็นหนึ่งในสองจากครึ่งแบ่งอีกครึ่งเรียกว่าหนึ่งในสี่ใช่ไหมคะเราใส่ให้เต็มหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปให้เต็ม แล้วเขย่าเขย่าแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเกิดน้ำใสๆอย่างเงี้ยค่ะใสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราใช้ผ้าขาวบางเนาะ กรองออกมานะคะ อัตราส่วนนะคะก็ อันนี้สองขีดครึ่งนะคะ หนึ่งส่วน อันนี้สองส่วน สองส่วนอันนี้สองขีดครึ่งสองส่วนก็เป็น กี่ขีดคะ ต่อไปต้องไปทำรายรับรายจ่ายต้องคำนวณตัวเลขแล้วนะคะ อ่าสองขีดครึ่งมันคือหนึ่งส่วน ถ้าอันนี้สองส่วนสองสองขีดครึ่งบวกสองขีดครึ่งเป็นห้าห้าขีดก็คือหนึ่งครึ่งกิโลเนาะจากครึ่งกิโล ครึ่งกิโล อันนี้ก็เหมือนกันค่ะสองส่วน สองจุดห้าบวกสองจุดห้าก็เป็น ห้านะคะ แล้วอันนี้นะคะ ห้าลิตร อันนี้เป็นยี่สิบส่วนค่ะ ค่ะน้ำน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ เป็นยี่สิบส่วน ส่วนผสมทั้งหมดนี้ตัวที่ไม่จำเป็นเลย ก็คือตัวนี้ค่ะ ค่ะตัวนี้จะทำให้ลื่นแล้วเกิดฟองแล้วก็เปลืองน้ำ แต่คือตอนนี้เรายังติดฟองยังใช้มาจนคุ้นชิน ถ้าจะถ้าจะเอาตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คุณใช้แค่ตัวนี้ผสมกับน้ำยี่สิบลิตร เป็นไร้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่คุณจะอาจจะยังยังไม่คุ้นชินต้องไปฝึกอะค่ะ ถ้าฝึกได้เราก็จะมีเป็นเป็นมีน้ำยาล้างจานที่ใช้ในบ้านเราปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ต้องซื้อทำเองได้หมักจาก อันนี้ก็มาจากน้ำด่างจากขี้เถ้าในเตาเรานะคะ
แต่น้ำมะกรูดก็ได้
ใช่ค่ะ อันนี้ก็น้ำมะกรูดมาจากต้นไม้ข้างๆบ้านเราเนาะค่ะ นี่อย่างนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ที่เรามาใส่วันนี้เพราะว่าเราลดการใช้สารกันบูด เกลือเนี่ยเขาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ เกลือสามารถใช้อมฆ่าเชื้อในลำคอป้องกันโรคได้หลายหลายอย่างนะคะ เกลือเป็นความเค็มที่ บริสุทธิ์นะคะ เป็นความเค็มที่ดีที่สุดไม่มีสารกันบูดไม่มีสารฟอกสี แต่แต่ต้องดูนะถ้าสีขาวมากเขาก็ฟอกเรียบร้อยแล้วเนาะถ้าเราเคยเห็นเกลือต้มเนี่ยมันจะออกสีเหลืองๆใช่ไหมคะหน้าของแท้ค่ะอ่าถ้าเรายังใช้เราเรายังยังยังไม่สามารถที่จะลดการเอ่อเลิกได้เราก็มาเป็นในขั้นลดก่อนนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ตัวฟองเนี่ยค่ะ ตัวนี้ทำให้เกิดฟองแล้วก็ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้ค่ะ ตัวที่ล้างไขมัน เพราะเขาจะล้างไขมันได้ดีที่สุดนะคะ ตัวเนี้ย มันอยู่ที่ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช้ก็ได้ แต่พอเราลดตัวนี้ลงเราใช้ตัวนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นมา นี่นะคะ สองจุดห้า ลักษณะก่อนที่ เอ็น เจ็ดสิบ ที่ยังไม่กวนมันจะเป็นใสๆอย่างนี้นะคะเนี่ยใสๆเราจะกวนให้มันแตกตัวนะคะ ให้มันเราก็ใส่ลงไปในถังที่ไม่มีน้ำนะคะ ก็ให้นึกถึงพ่อหลวงนะคะ เวลารีดของใช้ใช้ให้มันหมดทุกทุกเนาะ พ่อหลวงรีดยาสีฟันยังไงเราก็เออท่าน ละเอียดมากนะคะ เราเป็นลูกพ่อหลวงก็ตามรอยท่าน อ๋อ มันจะโดนน้ำไม่ได้ค่ะ อันนี้เอาไว้ล้างพิสูจน์เอ่อตอนเราทำน้ำยาเสร็จว่าน้ำยาเราอ่ะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนใช้ได้จริงไหม เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้พายนะคะ คน คนไปทางเดียวกันนะคะ คนไหมทุกคน
คนไหม
อ่าใครอยากคน
อ่า
คนไปทางเดียวกัน
อ่าคนไปทางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวข้างล่าง
ทำทั้งหมดไหมพีท
อ่าลองทำเออทั้งหมดเลยเนาะอ่าโอเค
ทั้งหมดเลยนะ
ก็ให้พวก
อ่า
ให้
แม่แม่
ค่ะอ่า
ให้อ้าวมาคนเร็วใคร
อ่า คนเร็ว
คน
จะทำ
เอาเอายกค่ะยกมาค่ะ
ใครคนมั่งคนคน
อ่าคนเลยค่ะ
อันนี้ใครอีกกลุ่มหนึงก็ได้ค่ะ เอา
จะได้ประหยัดเวลาเนาะเออ
อีกคนนึงก็ทำตรงตรงนี้
การคน
คนไปทางเดียวกันนะคะ
ค่ะทำ
ผมลงคือเมือง
จ้ะ
ปะตัวไม่เอโซ
กี
ค่ะคนไปทางเดียวกัน
เห็ด
ชีวิตต้องมีทิศทางนะคะ ชีวิตต้องมีทิศทางนะคะ
มาคนแล้วหนูซื้อให้
เอา
หน้าเห็น
ขายก็ได้
ค่ะ
ไหมมีการแบ่งปันเกิดขึ้นแล้ว
ว่า
ฮะ
ค่ะ คนไปทางเดียวกันให้มัน
เอาก็พี่หมักเองทุกปีพี่ก็ทำทุกวันอยู่แล้ว พี่จะรู้ไหมล่ะ พี่บอกเอาไผ่ใส่เนี่ย
ซื้อ
พี่ซื้อเจ้าอ้วนยำใส่ผู้เดียวอยู่
เออมีก็เอาใหายใส่ ค่ะ
เออร้อย
ค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบได้เป็นชุด นี่
ค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
อันนี้นะคะ
คน
อันนี้ก็
ที่ขายตลาดท่าตูม
แต่ว่าพี่ให้ผสม
อ่า เอ็นเจ็ดสิบ นะคะ เราไม่ได้ซื้อมาเป็นกิโล เราทำแค่ชุดครัวเรือนแค่นี้เราใช้ได้สามเดือนค่ะ ที่ของหนูทำแค่ชุดครัวเรือนแค่นี้เราใช้ได้สามเดือนค่ะ ที่ของหนูนะ
ลงทุนเท่าไหร่นะครับ
ของหนู
ลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนไปนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบนะค่ะ
อ่า ของ
ชุดหนึ่ง
ของป้าลงทุนไปร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นกิโลเนาะ
ลอง
ค่ะ
จ้ะ แต่อันนี้เราสูตรครัวเรือนเราไม่มีสารกันบูดไม่มีน้ำหอม เราเราไม่ใช้ทำเยอะ เราทำสดๆใช้ของใหม่ๆอะค่ะ เราใช้สูตรเนี้ยนี่นะเราซื้อมากิโลหนึ่งไม่เกินร้อยเราแบ่งสี่มันจะอยู่ที่ยี่สิบบาทนะคะ เกลือแกงเนี่ยกิโลละร้อยเอ้ยกิโลละสิบบาท ครึ่งโลก็ห้าบาท รวมเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าเนาะอ่าได้เป็นยี่สิบห้าบาท เพราะฉะนั้นชุดเนี้ยมันจะได้ทั้งหมดหกลิตรเนี่ยค่ะ ลงทุนไปยี่สิบห้าบาทยังไม่บวกค่าอันนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราทำเองเราก็ไม่มีค่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราเราเราเลิกใช้สารเคมี เราก็ไม่เสียตังค์ซื้ออีก เพราะมันมีแต่ของที่เราทำได้ใช่ไหมคะ แต่เกลือแกงเราคงยังไม่ต้มลงมา <laughs>
บางที่ก็ใส่น้ำมะกรูดสดเลย
ใช่ค่ะใช้มะกรูดสดก็ได้แต่ว่ามันอาจจะแยกชั้นนะคะมันจะไม่ สังเกตนะคะว่ามันจะเริ่มเป็นฟูของของ
คือแอลกอฮอล์
ของคุณอานี่ได้แล้วนะคะ คุณอานี่พอค่ะฟูดูสังเกตดูนะคะ ว่าเนื้อมันจะฟูเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนหน้าขนมเค้กเลยอ่ะ
ดู
เห็นไหมคะเนี่ย พอได้แล้วนะคะเราก็เอาเกลือลงใครมีแรง
ทุบเกลือให้เพิ่นแน่
ค่ะ
มีแรงทุกคน โอ้
<laughs>
นู่นค้อนตีเกราะนั่น
นี่เพาะอยู่นู่น
อ่ะครีม
อันนี้นะคะเราเตรียมผงขมิ้นขมิ้นก็ต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะใช้แค่ปลายหางช้อนนะคะใส่ลงไป
พี่พี่ พี่อีทเกลือมันหมดอายุแล้วครับ
ฮะ โอ้ <laughs> ละลายไว้ก่อนนะคะ อันนี้คืออันนี้เราเรียกว่าน้ำยาอเนกประสงค์แต่เราจะแถมให้อีกสองสูตรนะคะ
ใส่ใส่เลยไหม ใส่เลยเนาะ
ใช่ค่ะใส่ให้คุณอาเลย
ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
เกลือ
อ่าได้แล้วเกลือนะคะ
ครีมเกลือครีม
อ่าค่ะเกลือค่ะ เอาทำให้เกลือให้มันมันเป็นมันละลายนะคะ อืม
นี่ก็คือเราเก็บไว้ใช้ทำไว้ใช้เอง
โอ้โอ้โทษครับโทษโทษ
ไม่ต้องไม่ต้องเสียเงิน
ให้
ชาวบ้านจะลด
หัวหน้ารวยลองชิมหน่อยว่าเกลือหมดอายุยัง ตักให้สักช้อน
ไม่ผมเค็มพออยู่แล้ว
เห็นไหมครับเกลือเป็นความเค็มที่ดีถ้าอะไรใส่เกลือแล้วของจะไม่บูดไม่เน่านะคะแต่อย่าเค็มมากนะคะ นะคะต้องมีความเค็มอยู่ในตัวบ้างนะคะแต่อย่าเค็มมากนะคะ เซลล์จะจะเป็นโรคไตเป็นห่วงเป็นห่วง
ไปนะ
นะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องสมดุลนะคะมากไปก็เสียน้อยไปก็เสียมันต้องกลางๆนะคะ
วนไปที่เดียวครับก็ทางเดียวเด้อ
โอเคค่ะแล้วทำให้แบบทำให้มันสะอาดนะคะ
คนมาทางนี้ จับให้
คุณคุณอาคะใช่ทำให้มันสะอาดไม่ให้มันติดอ่ะไม่ไม่ให้เอออย่างนั่นแหละค่ะ อ่าเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่า
ที่ค้างๆเอา
แล้วก็ใส่น้ำไปเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามามาเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ยังไม่มีพ่อ
อยู่ท้องเอง
ในน้ำด่าง
หนู เดี๋ยวค่ะหนูยังไม่ได้เตรียมเพราะว่าไม่มีขวดน้อยอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอรอขวดนี้ก่อน เอาน้ำด่างหนูว่าน้ำเติม
อันนี้น้ำด่าง
นู่นนู่น
ครับผมน้ำด่างครับ
น้ำเพชร
อันนี้น้ำน้ำด่างนะคะแล้วก็อ่าแล้วก็น้ำมะกรูดใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เบาๆนะครับเบาๆนะครับ
เบาๆค่ะไม่งั้นมันจะแตกฟองนะคะอ่าขั้นตอนนี้ มันจะแตกฟองแล้วมันจะกวนยากนะคะ
น้ำมะกรูดนี่เราเอามะกรูดไปแช่เอาไปหมัก
ไปหมักครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำ
หมักกับน้ำตาลครับแต่หมักกับน้ำตาลเรากินได้ด้วยไงครับ
กี่วัน
อ่าอย่างดีๆเลยก็สามเดือนขึ้นไปนะครับ
ค่ะ เอาเอากวนไปไปไปเอาค่ะค่ะใช่ใช่
ครับผม
แอบ
กวนอย่างนี้แหละค่ะกวนเบาๆค่ะกวนเบาๆไม่ให้แกว่งนะคะการการกวนตรง
แอบในหน่วย
กวนเบาๆนะครับ
นี้นะคะ
ให้มันเกิดฟองนะครับอย่าให้มันเกิดฟองคอยได้หวัด
มัน มันเป็นมันเป็นเทคนิคของการทำสมาธินะคะมันจะกวนเล็กวงวงในก่อนนะคะเทคนิคนะคะกวนเล็กๆแล้วก็กลางกลางแล้วก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะคะจิตเราจะนิ่งนะคะ
ทำ ทำเหมือนทำเหมือนก้นหอยอะครับ
ใช่ค่ะ
ทำเหมือนก้นหอยอะครับ
หนูมีน้ำดังเนี่ย
ถ้าเมื่อยมือกับเปลี่ยนกันคนก็ได้เด้อ
อ่าอย่าลืมแนะนำวิธี หมักน้ำมะกรูดด้วยนะครับ
อ๋อหมักน้ำมะกรูดนะคะ
ส้มโอได้ไหมครับส้มโอ
โอ้ส้มโอส้มโอเอาไปทานเถอะ
มันหวานเลย
มันเยอะครับมันเยอะน่ะ
จริงอ่ะ มันแพงอ่ะ
เออ
กินก็ไปขายที่ตลาด
เนาะมันมันไม่มันไม่เปรี้ยวอะค่ะส้มโอมันไม่ต้องเอาผลไม้รีบเปรี้ยวอะค่ะ
เอาเยอะก็ต้องขายสิ
เปรี้ยวนะครับมันเปรี้ยว
จริงเหรอ
เออมันจะกลายพันธุ์ครับ
เปรี้ยว กลายพันธุ์
อ๋อ ถ้ามันเปรี้ยวก็
หวานหวาน
คนเบาๆนะคะ มันจะได้ไม่แตกฟองเนาะค่ะ
เอา มีผมมีวิธีทำให้หวานนะ
ค่ะ
จริงนะมันเยอะไง
จริง
มันร่วงจริงเยอะไง
เดี๋ยวนะคะ เทคนิคของการใช้ อันนั้นเบาเกินไปก็ได้ <laughs> เบาเกินไปอะค่ะ แต่ว่ามันจะค่อยๆสารเคมีมันจะเข้ากัน
อันนั้นเริ่มแตกแล้วนะ
คือสารเคมีเนี่ยน้ำมะกรูดหมักนี้เราก็เรียกว่าสารเคมีนะคะ แต่สารเคมีที่ไม่เป็นพิษ มันมีสารเคมีที่เป็นพิษกับสารเคมีธรรมชาติเป็นสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันเป็นเคมีอะค่ะ ถ้ามันมันย่อยมาแล้วนะคะ วิธีหมักนะคะ ของหนูทำง่ายๆ ไปหามะกรูดมาห้าลูก มะนาวก็ได้อะไรก็ได้ตะลิงปิงก็ได้มะยมก็ได้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ
ขอให้มันเปรี้ยวล่ะ
สับปะรดเปลือกสับปะรดก็ได้ค่ะ
ขอให้มันเปรี้ยวอ่ะ
เอามานะคะสามขีด สามขีดนะคะสามขีดเนี่ยมะนาวเอ้ยมะกรูดสักห้าลูกมันจะได้ประมาณสามขีดแต่ก็แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่เนาะจากสามขีดปุ๊บเรามาหั่นเล็กๆพอให้ใส่ลงขวดแล้วค่ะใส่ไปปุ๊บมันจะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเอาน้ำตาลนะคะน้ำตาลที่เราทานในบ้านเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ชั่งน้ำตาลมาหนึ่งขีดก็ใส่ลงไปก็คือสามต่อหนึ่งแต่ถ้าเรามีมะกรูดเยอะก็สามกิโลต่อน้ำตาลหนึ่งกิโลใช่ไหมคะแล้วก็ใส่น้ำไปเลยให้เต็มเนี่ยค่ะแล้วก็ตั้งทิ้งไว้เหมือนน้ำด่างนั่นแหละค่ะแต่ว่าต้องใช้เวลาสามเดือนนะคะถึงจะเกิดการหมักที่ดีถึงจะเอามาใช้ได้นะคะ
ไม่ต้องใส่น้ำใช่ไหม
ใส่น้ำให้เต็มเนี้ยค่ะ ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีสามกิโลก็บวกน้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำสิบลิตรนะคะค่ะ ค่ะพอเราจริงๆก็จริงๆ จริงหลอกให้คนเฉยๆนะคะจริงๆคนแค่มาเข้ากันก็ได้แล้ว
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
อ่าแต่ว่าหลอกให้ <laughs> ก็ค่ะแล้วก็ใส่
คิดอยู่
อาเท
น้ำไปเลย
เทน้ำไหมนะครับเทน้ำไหมนะ
ค่ะเทน้ำเลย
วิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 
วิธีวิธีเทเทอย่างนี้ เทข้าง
โอเคโอเคได้ได้ไม่เป็นไร
เทอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิธีเทเทอย่างนี้อย่า
ให้คนนี้ก่อน
มันจะได้เป็นฟอง
ให้เกิดฟอง ครับอย่าให้เกิดฟองวิธีเทนะครับ
ค่ะวิธีเทบอกด้วยเทคนิคเทคนิค
อย่าไปเทจวก
เทใส่ด้านข้างนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเทโดยตรงเลยนะโดน
เพราะมันอาจจะกระเด็นใส่ตาเราได้นะคะอาจจะกระเด็นใส่ตาเราได้นะคะแล้วก็มันก็จะทำให้เกิดฟองด้วยนะคะ
อันนี้ได้ขวดเดียว
หนึ่งจุดห้าบวกหนึ่งจุดห้าบวกหนึ่งจุดห้าได้เท่าไหร่คะ
ได้ได้ได้
หนึ่งจุดห้าบวกหนึ่งจุดห้าก็จะได้สามลิตรเนาะแล้วบวกอีกลิตรครึ่งก็จะเป็นสี่ลิตรครึ่งใช่ไหมคะอ่าเราต้องใช้น้ำห้าลิตรเนาะ
สาม อ๋อไม่ตรง
นิดนึงแต่ว่าอันนี้เราใส่ไปสามขวดมันจะได้สี่ลิตรครึ่งเพราะเพราะว่าเราจะใช้อันนี้ค่ะ
แต่หนูทำเองหนูแช่ขี้เถ้า
เราจะใช้เพิ่มสี
แช่น้ำขี้เถ้าแล้วหนูมีน้ำหมักไงสีขมิ้น
สามค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะยี่สิบห้าบาทขอโทษนะคะ
ไม่ลื่น
ไม่เป็นไรนมธรรมชาติค่ะ
หนูแต่เราชอบใส่เยอะใส่น้อยก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ใส่เยอะ
ค่ะ
จาน
เสร็จแล้วนะคะอ่ะสังเกตนะคะ ยิ่งคนมันอ่ะเบาๆค่ะเบาๆวัยรุ่นใจร้อนค่ะเบาๆค่ะ
นี่นี่เจนเจนเบา
ค่ะค่ะเบาๆเราจะรู้ว่าจิตเราอ่ะมันนิ่งมันใสมันอยู่มันเราบังคับตัวเองได้นะคะร่างกายเหมือนรถอ่ะเรานั่งขับเห็นไหมมันจะยิ่งหนืดขึ้นหนืดขึ้นนะคะแต่ถ้าทำผิดสูตรหรือถ้าทำไม่นั่นมันจะโจงเจ๋งหลงเหลงนะคะ มันมันทำแบบเดียวกันหมด แต่มันได้ออกมาไม่เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนมันมีรายละเอียดนะคะ ใส่จิตไปเลยต้องค้น ต้องใส่จิตใส่ใจนะคะ